สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันจันทร์ที่ 29 พฤศจิกายน 2564 กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ 1,589.69 จุด ลดลงไป 20.92 จุด หรือว่าติดลบไป 1.30% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 115,000 ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงขายนั้นมาจากกลุ่มพลังงาน ขนส่ง ธนาคาร ค้าปลีก การเงิน อาหาร อสังหาริมทรัพย์ และก็กลุ่มปิโตรเคมี ส่วนแรงซื้อนั้นมาจากกลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ และก็กลุ่ม ICT โดยหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นได้แรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ ADVANC บวกขึ้นมา 2.93% ซึ่งก็เป็นหุ้น Defensive อีกอย่างหนึ่งก็คือได้ประโยชน์จากเรื่องของอุตสาหกรรมธุรกิจมือถือที่มีแนวโน้มแข่งขันกันลดลงมา แล้วก็อาจจะได้ประโยชน์เรื่องของการย้ายลูกค้า จากอีกค่ายหนึ่งมายังทางด้านของ ADVANC ส่วนทางด้านของ JMART บวกขึ้นมา 3.48% ก็ได้ sentiment เชิงบวกหนุนมาจาก JFin Coin ที่ราคาพุ่งแรงขึ้นทำ New High ได้ ทางด้านของ BCH วันนี้บวกขึ้นมา 3.83% CHG บวกขึ้นมา 2.11% EKH บวกขึ้นมา 5.70% ซึ่งหุ้นในกลุ่มโรงพยาบาลเองวันนี้ก็ยังปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ได้แรงหนุนมาจากเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ Omicron ซึ่งตอนนี้เองก็มีการกระจายตัวกันภายในพื้นที่ของทางด้านของทวีปยุโรปและก็ออสเตรเลียด้วย ทางด้านของ STA บวกขึ้นมา 2.40% แล้วก็ STGT บวกขึ้นมา 5.69% ก็เป็นการ rebound ขึ้นมาทางเทคนิคต่อเนื่องอีกวันหนึ่ง หลังจากที่ช่วงก่อนหน้าก็ปรับลดลงมาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็คาดหวังกันว่า demand ของถุงมือยางนั้นอาจจะมีการฟื้นตัวได้ในระยะสั้นๆตรงนี้ ทางด้านหุ้นเดินเรือ วันนี้ก็มีการปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา อย่างทางด้านของ RCL บวกขึ้นมา 6.13% PSL เพิ่มขึ้น 2.45% TTA บวกขึ้นมา 2.08% ซึ่งก็ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของดัชนี BDI ที่มีการฟื้นตัวกันขึ้นมา แล้วก็อาจจะมีเรื่องของความกังวล supply chain ที่อาจจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ทางด้านหุ้น IT Distributor วันนี้ก็ยังปรับตัวขึ้นได้ต่อ ทั้งในส่วนของ SIS บวกขึ้นมา 3.11% CPW บวกขึ้นมา 6.84% ซึ่งก็คาดการณ์กันว่า ผลประกอบการในไตรมาส 4 ปี 64 นั้นกำไรจะเติบโตได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q เนื่องจากเป็นช่วงของ High Season ด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลงแรงในวันนี้ ก็มีทางด้านของ AOT ราคาหุ้นติดลบไป 5.16% ก็คาดการณ์กันว่าผลประกอบการของงวดปีบัญชี 65 นี้จะขาดทุนเพิ่มขึ้น หลังจากมีการขยายเวลาช่วยเหลือผู้เช่าแล้วก็สายการบินออกไปอีก ทางด้านของ Plan B ราคาหุ้นติดลบไป 5.54% ก็หลังจากที่ทางด้านของผู้บริหารนั้นมีการขายหุ้นออกมา 4.9966% ทางด้านของ Ford Corporation ราคาหุ้นติดลบไป 4.90% แล้วก็ทางด้านของ Stark ติดลบไป 3.67% SVOA ติดลบไป 5.96% ก็เป็นเรื่องของการขายทำกำไรกันออกมาหลังจากที่วันก่อนหน้านั้นปรับตัวกันขึ้นไปมาก ทางด้านของ UBE ราคาหุ้นติดลบไป 3.54% ก็เป็นสาเหตุมาจากทางด้านของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนั้นให้ หุ้น UBE นั้น ซื้อขายช่วยบัญชี Cash Balance มีผลตั้งแต่วันนี้ 29 พฤศจิกายนไปจนถึงวันที่ 7 มกราคมปี 65 เลยทีเดียว ทางด้านของ Centel ติดลบไป 3.88% เอราวัณติดลบไป 4.61% แล้วก็มิ้นติดลบไป 3.42% ซึ่งก็เป็นเรื่องของความกังวลการแพร่ระบาดของโควิดในระลอกใหม่ทั้งในยุโรปแล้วก็ทั้งสายพันธุ์ใหม่ที่ น่าจะมีผลต่อ sentiment กระทบต่อเรื่องของการท่องเที่ยว ทางด้านของ BA ราคาหุ้นติดลบไป 2.94% แล้วก็ AAV ติดลบไป 3.79% ก็เช่นกันก็คือเรื่องของความกังวลการแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์ใหม่ ส่วนทางด้านของ ILM ราคาหุ้นติดลบไป 4.84% แล้วก็ Big ติดลบไป 9.28% ซึ่งเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้ ถ้าหากว่ามีการแพร่ระบาดที่รุนแรงกันมากขึ้น แล้วก็อาจจะมีการ ล็อกดาวน์กันมาอีกรอบหนึ่งก็จะส่งผลต่อหุ้น Reopening ได้ และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ